สวัสดีบ่ายนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สวัสดีวันอังคารที่ 2 สิงหาคม 2565 นะคะ กลับมาพบกับแม่ลิน Rin Switzerland อีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะ อากาศร้อนมากค่ะที่ขนาดบนภูเขานะคะ ทุกคนอากาศมันยังร้อนขนาดนี้เลยนะ วันนี้คือต้องปิดหน้าต่างบ้านหมดเลยค่ะ ไม่ให้แดดมันเข้า เพราะว่าอากาศข้างนอกนี่ร้อนร้อนกว่าอากาศข้างในบ้านเราค่ะ แต่ว่าก็ยังแบบโชคดีอยู่นะ ตอนเย็นๆแบบนี้ยังมีลมพัดมาพอได้เย็นสบายอยู่ค่ะ แต่ว่าข้างในบ้านมันก็ยังร้อนอบอ้าวอยู่นะ นี่วันนี้แม่ลินก็ ไม่ได้เข้าป่าไม่ได้ไป เก็บเห็ดไม่ได้อยู่บนภูเขานะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่สวนผัก อยากจะเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ไม่อยู่บ้าน3 วันค่ะทุกคน บวบฝรั่งของดิฉันคือใหญ่มาก โตเร็วมากค่ะนี่ บวบฝรั่ง นี่ค่ะ3 ลูก 3 ลูก 4 ลูก 5 ลูกนี่แหละค่ะ มันโตเร็วมากเลยอะไม่อยากจะเชื่อเลยนะ เดี๋ยวจะเอา มีดมาตัดค่ะวันนี้ มาเก็บบวบ แล้วก็ ถั่วที่เหลือค่ะ แล้วก็จะเอาดอกตัวผู้ของบวบไทยอะค่ะ ไปลวกกินกับส้มตำวันนี้ แล้วก็เห็ดที่เก็บมาเมื่อวานนี้เห็ดดินนะคะ ทุกคนเอามาตำน้ำพริกนะโอ้ยอร่อยมากเลยนะ วันนี้กินข้าวกับน้ำพริกเห็ดไป จนหมดเลยค่ะน้ำพริกใส่เรียกว่าอะไร กระปุก กล่องอะค่ะ กล่องใหญ่เลยนะกินไปหมดเลยมันอร่อย กินน้ำพริกทั้งวันเลยวันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะมาถึง บ้านเมื่อคืนแล้วก็มา ต้มเห็ดแล้วก็ตำน้ำพริกก็กินไปกับข้าวสวย แล้วพอมา ตอนเที่ยงวันนี้ก็กินอีกค่ะ กิน ข้าวสวยกับเห็ด แล้วก็ไข่เจียว กินง่ายอยู่ง่ายค่ะนี่ วันนี้ไหนละมือดิฉันอยู่ไหน คือมัน โอ้ยแล้วเวลามันแก่ๆแบบนี้นะเราไม่ชอบกินนะ เราว่าเนื้อมันจะฝ่อๆ นี่อีกลูกหนึ่ง มันโตเร็วมาก นี่ หั่นเป็นชิ้นๆแช่ในตู้แช่แข็งไว้ก็เยอะแล้วนะคะทุกคนนี่วันนี้ได้3ลูกแล้วค่ะ นี่ลูกนี้ใหญ่กว่าชาวบ้านเขาอีกค่ะ นี่นะ ใหญ่มาก นี่ นี่ค่ะ มันแก่แล้ว เดี๋ยวไม่เป็นไรเอาวันนี้เอาไปลวกกินกับส้มตำ นี่ค่ะทุกคน นี่ <laughs> ยังมีอยู่อีกนะ ต้นนี้ยังเหลืออยู่1ลูก ต้นนั้นไม่รู้ว่าจะเกิดอีกหรือเปล่า เหลืออยู่1ลูกแล้วนะ แล้วก็ต้นนี้ ก็เหลืออยู่อีก2ลูก 2ลูกค่ะ เรามาเก็บแตงดีกว่าตอนนี้ค่ะ เก็บแตง แตงนี้ก็พอเก็บแล้วค่ะนี่ เอ้ยทำไมมัน ไม่ค่อยสมบูรณ์เลยเนาะ ปลายมันเหี่ยว เหมือนกับ นี่ก็เก็บไปเถอะเพราะว่าเดี๋ยวมันแก่มันก็จะไม่อร่อยแล้ว สีขาวโอ้นี่ไงคะสีขาวนี่ อันนี้ก็น่าจะแก่แล้วไหม นี่สีขาวก็2ลูกค่ะทุกคน นี่ ปึ๊บ แตงไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจะไปเก็บถั่วแล้วก็เก็บยอดบวบค่ะโน่นอยู่ตรงโน้น ถั่วนี่ก็วันนั้นที่ เหลือไว้นะคะนี่นะ มันก็โตขึ้นมานะ นี่น่าจะได้ เก็บรอบที่3นี่น่าจะได้เก็บอยู่เล็กๆค่ะนิดนึงประมาณลูกนี้ค่ะแล้วก็เก็บไว้นะมันอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์หรอกแต่ว่า พอเวลามันไม่มีมันก็ พอได้กินอยู่ค่ะ ทำสลัดไปรอบนึงก็ยังดีนะอุ้ย นี่ ข้างล่างนี่ลูกเล็กมันก็ยังมีอยู่ค่ะนี่ อันไหนเล็กเกินเราก็ไม่ต้องเก็บอะเนาะเก็บไว้อีกรอบหน้าค่ะ อุ้ยมีเยอะอยู่นะ รอฝนตกอีกสักพัก เห็ดน่าจะเกิด ค่ะตอนนี้มันยัง เหมือนกับมันยัง ภาษาอิตาลีเขาเรียกว่า presto มันยัง อะไรล่ะ มันยังเร็วอยู่ประมาณนั้นค่ะมันยังไม่ถึงฤดูกาลเต็มที่สามีบอกสามีพูดว่า ancora presto น่าจะไปปลายกลางๆเดือนสิงหาประมาณกลางๆสิงหาไปถึงปลายสิงหาค่ะน่าจะ นั่นแหละเห็ดร่มค่ะได้เก็บเห็ดร่มนะ นี่ อัปเดตบวบหน่อยค่ะ อันนี้บวบลูกน้ำเต้าโตแล้วค่ะ โตขึ้นมาเยอะเลยนะ โตเยอะเลยแล้วก็ลูกน่าจะใหญ่อยู่นะ อุ้ยนี่อีกลูกหนึ่งค่ะทุกคน นี่ไงวันนี้ก็หาอยู่ว่าหายไปไหน หาไม่เจอที่แท้ใบมันบังไว้ค่ะ ลูกที่สอง แล้วก็อีกลูกหนึ่งที่มันโตกว่าเพื่อน ก็คือลูกนี้ ไหนล่ะ โตมากแล้วอ่ะ นี่ค่ะ สวยนะ รูปทรงเขาสวยนะ แล้วเขาก็เหมือนแบบอวบๆสมบูรณ์มากเลยค่ะ นี่ ลูกที่สาม จริงๆแล้วมันมีสี่ลูกนะ นี่ไงลูกหนึ่งค่ะทุกคน นี่ คือวันนี้นะ ตอนแรกก็กะว่าจะเก็บดอกเขาเนี่ยค่ะ ไปกินกับส้มตำซะหน่อย แต่ไปไปมาๆก็คือถั่วมันเยอะแล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยจะมาเก็บดีกว่า ก็เอาไว้กินพรุ่งนี้เช้าดีกว่าค่ะ นี่ จะเอาไปกินกับส้มตำหรือไม่ก็ตำน้ำพริกเห็ดอีกค่ะ น้ำพริกเห็ดเราก็ลวกไอ้นี่แหละ ลวกดอกบวบนี่แหละค่ะ กินนะ อร่อยอร่อยค่ะ วันนั้นก็ผัดใส่ไข่นะ อร่อยมากเลย บวบผัดใส่ไข่ค่ะ นี่ยอดดอกบวบนะ ผัดใส่ไข่อร่อยค่ะ นี่ก็ถั่วที่เก็บได้วันนี้ค่ะ นี่นะ ถั่ววันนี้ แล้วก็มีซุกินี่ ก็คือบวบฝรั่งนะคะ นี่ แล้วก็แตง ก็ลอกแค่แร่เลยนะ แตงฉัน นี่ค่ะทุกคน นี่ถั่วนี่ก็กินไม่ทัน แล้วก็เอาไปแบ่งๆ แล้วก็ลวก แล้วแช่ตู้แช่แข็งไว้ค่ะ ไว้กินหน้าหนาวเนาะซุกินี่ก็เหมือนกันค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะลวกแล้วก่อนนะ ลวกสักลูกหนึ่งแล้วก็แบบที่เหลือก็หั่นๆ แช่ตู้แช่แข็งไว้กินหน้าหนาวค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มาเก็บผักในสวนค่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆ ตอนนี้ประมาณ 6:30 6:25 ถึง 6:30 ค่ะทุกคน นี่นะ แดดมันยังร้อนจ้าอยู่เลยค่ะ ตรงนู้นเสียงแดด ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนู้นค่ะ ลืมตาไม่ได้เลยนะ เวลามองดวงอาทิตย์ <laughs> ร้อนมาก โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอตัวไปทำกับข้าวก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาให้กำลังใจมะลินเหมือนเดิมค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ